รางวัลรายการส่งเสริมนาฏศิลป์ไทยชุดดีเด่น
ผู้มอบรางวัลคือหม่อมราชวงศ์อรฉัตรซองทองครับ
และผู้เชิญรางวัลคือคุณมาสุภากาบประพันธ์ค่ะ
รางวัลรายการส่งเสริมนาฏศิลป์ไทยชุดดีเด่นได้แก่ รายการมาลาภิรมย์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 ค่ะ
หม่อมราชวงศ์พิศวาสนาควนิช ผู้จัดรายการเป็นผู้รับมอบ จากหม่อมราชวงศ์อรฉัตรซองทองซึ่งท่านเป็นนาฏศิลป์เก่าและเป็นผู้ที่ สอนนาฏศิลป์อยู่ในขณะนี้ด้วยครับ